ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมรับสู่รายการว่าเนี่ยเกมรีวิวอยู่เกม Honkai Star Rail กันแล้วกับอ้าวพี่ Blade อีกแล้วเหรอใช่ครับวันนี้เป็นเรื่องของพี่ Blade อีกแล้วครับด้านหลังมีไซรีนเป็นตัวประกอบฉากนะครับเฮ้ยโอ้แรงจังวะไซรีนตัวประกอบเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะครับเพราะว่าในเรื่อง สามจุดเจ็ด เนี่ยผมกะจะอัดออกมาแบบเป็น part part ละหนึ่งชั่วโมงอาจจะกินประมาณเจ็ดหรือแปด part แล้วแต่คือต้องเข้าใจว่าเนื้อเรื่อง สามจุดเจ็ด ที่เป็นตัวอ่าตัว final ของ patch Amphoreus เนี่ยมันค่อนข้างจะกินเวลาถ้าหากเอาไปไลฟ์เนี่ยผมช็อกตายคาไลฟ์แน่นอนนะผมไม่รู้เหมือนกันแหละผมรู้สึกว่ามันนานมันนานถ้าจะเก็บรายละเอียดให้หมดจะอ่านทุกอย่างจะศึกษาทุกอย่างเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นเนี่ยผมว่าผมอัดเป็น part แบบสกิฮิเมะดีกว่า <laughs> ยังพูดถึงสกิฮิเมะอยู่เลยกี่ปีแล้วเนี่ยอ่ะวันนี้เรามาทำอะไรนะวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงพี่ Blade และการปั้นทีมและปั้นตัวพี่ Blade เองรวมถึงเพื่อนในทีมด้วยนะผมว่าควรจะมีองค์ประกอบแบบไหนบ้างแบบละเอียดเลยนะโดยยึดมาตรฐานฟังให้ดีนะโดยยึดมาตรฐานของผมเองไม่ใช่มาตรฐาน Free to Play นะครับไม่ใช่มาตรฐาน Free to Play ใครที่เป็น Free to Play แล้วหวังว่าผมจะทำทีม Free to Play ให้เนี่ยไม่ครับผมไม่มีครับผมเนี่ยคือเรียกได้ว่าเติมกับเกมนี้ไปเยอะมากนะเพื่อหลายๆตัวด้วยกันรวมถึงทีม Blade ด้วยนั่นเองนะทีนี้เราจะมาดูกันว่ามาตรฐานของผมเนี่ยเป็นยังไงนะก็คือทีม Blade ของผมตอนนี้นะตอนนี้ปัจจุบัน patch สามจุดแปด ยังสามารถพาลงคอนเทนต์ End Game ได้ครบทุกนะย้ำว่าทุกเกมนะทุกโหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Pure Fiction อ่า Apocalyptic Shadow อ่า เอ็ม โอ ซี หรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่มาใหม่ก็คือตัวของ เอ เอ นะครับอะไรนะ Anomaly Application ก็สามารถผ่านได้แต่แค่ดาวเดียวนะบอกไว้ก่อนสำหรับทีม Blade เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งที่เขาเปลี่ยนบอสมาเนี่ยเขาต้องการจะให้บางทีมที่มีอยู่ในเกมนั้นสามารถเล่นได้ดีที่สุดถ้าหากว่าคุณใช้ทีมทีมดังกล่าวเช่นปัจจุบันบอสซันเดย์เขาอยากจะให้ใช้ทีมเบรกโดยมีองค์ประกอบครบครันเช่นมีไฟไฟมีดาเลียมีตัวของติ่งยุ่นห้าดาวแล้วก็มีตัวของหลิงชาพวกเนี้ยถ้าใครที่มีตัวครบแล้วเลือก buff ถูกเล่นถูกต้องเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณสามารถเก็บอาจจะเป็นไม่รู้ดิอาจจะเป็น zero cycle หรืออาจจะเป็นภายในสอง cycle แล้วได้กรอบทองไปอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะแต่ Blade เนี่ยต่อให้ buff ไม่ค่อยเอื้อตอนนี้เนี่ยนะของทีมซันเดย์เนี่ยของตัวโหมด เอ เอ เนี่ยก็ยังได้แค่ดาวเดียวดาวเดียวก็ถือว่าได้ลูกแก้วรีออฟเลยนะลูกแก้วล็อกออฟอ่ะผมว่าแค่นั้นก็พอละนะที่เหลือก็ให้พวกคนที่เขาเล่นเป็นไปเล่นกันส่วนผมอยากเล่นทีม Blade ก็เล่นทีม Blade ต่อไปนะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าผมจะบิ้วยังไงนะไม่ให้เสียไม่ให้เป็นการเสียเวลา เริ่มจากตัวหลักก่อนครับผมตัวหลักเนี่ยพี่ Blade ของเราเนี่ยนี่คือ stat ของผมนะฮะ stat ของผมจะแบบนี้เลยครับคุณจะสังเกตว่า Blade ของผมไม่ใช่ Blade ทำ speed นะแล้วก็เป็น Blade ที่เน้นเลือดเยอะไปก่อนนะผมเน้นแบบเลือด แปดพัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับของของ Blade เนี่ยผมจะยังคงใช้เป็นลูกแก้วบิน damage boost นะ ส่วน Light Cone Light Cone ตัวนี้เป็นประจำตัวนะครับส่วนของผมเนี่ยเป็น เอส สี่ แล้วนะเนื่องจากว่า Blade เนี่ยสามารถแลก Light Cone ได้ผ่านทาง Battle Pass ถูกต้องไหม เออทีนี้ มันก็ง่ายละในการที่จะเอาประจำตัวมาใช้ใครที่อยากจะบิวแค่ เอส หนึ่ง ก็ก็พอครับนะ เอส หนึ่ง ก็พอละถ้าหากว่าใครไม่ซีเรียสแต่ของผมเนี่ยต้องการให้สุดทุกแนวทางที่เป็นไปได้ในตอนนี้ก็คือ Light Cone ควรจะเป็น เอส ห้า นะก็ยังรอเปิดอยู่ตอนนี้ก็ยังรอเติม Battle Pass อยู่ต่อไปทีนี้เรื่องของ relic เนี่ย relic ที่ใช้เนี่ยจะยังเป็นสี่ชิ้นยังเป็นของเซตเดิมแต่ประดับจะเป็นเซตใหม่นะครับเป็น Bone Collection ซึ่ง sub stat ของผมเนี่ยจะโหดมากๆดูจาก stat หน้าหน้าเมนูเมื่อกี้แล้วน่าจะพอเห็นแล้วว่าแทบเป็นไปได้ยากมากเลยทีเดียวที่จะดันให้มันตัวเลขสวยขนาดนั้น ดังนั้นก็ดู sub stat ผมไว้นะครับโดยเฉพาะลูกแก้วกับลิงโหลบเนี่ย รู้สึกดวงดีมากๆอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของไอโดลอน ไอโดลอนนะครับมาตรฐานของผมนะจะต้องเป็น Blade ที่ อี หนึ่ง เท่านั้นถึงจะสามารถเล่นคอนเทนต์ End Game ในปัจจุบันได้ เพราะตอนนี้ เอช พี ของตัวบอสหรือว่าของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเพิ่ม เยอะมากๆนะครับเพราะงั้น Blade เราต้อง อี หนึ่ง เพราะ Blade อี หนึ่ง จะช่วยให้เขาตีแรงขึ้นรวมถึง ultimate แรงขึ้นด้วย นะดังนั้นแล้วอย่าได้ ขาดหายไปครับตัวนี้สำคัญมาก สำคัญแบบสำคัญมากๆเลย Blade อี หนึ่ง ถ้าใครที่หลุด rate แล้วได้ อี สอง อี สาม อี สี่ ก็แล้วแต่นะใครมี อี หก ก็ดีไปนะผมแต่มาตรฐานของเราคือ Blade อี หนึ่ง จำไว้นะ นะไปหาวิธีเอาเองครับจะเปิดได้หลุด rate จะรอตัวแจกจะรอพี่แก rerun ทำยังไงก็ได้ให้ได้ อี หนึ่ง มาครอบครองก่อนนะใครที่มี Blade อี ศูนย์ ตอนนี้นะผมขอแสดงความเสียใจด้วยครับไกด์นี้ไม่ใช่สำหรับคุณ ไกด์นี้ไม่ใช่สำหรับคุณผมบอกเลย อ่ะทีนี้จบไปในเรื่องของ Blade นะ ทีมนะเพื่อนร่วมทีมคนต่อไปคือ Sunday ครับผม Sunday ตัวนี้จะเน้นไปที่ speed หนึ่งร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด และ crit damage ที่ สองร้อย Light Cone จะต้องเป็นประจำตัวเท่านั้น เนื่องจากว่าช่วยในเรื่องของพลังงานและ boost damage เพื่อนร่วมทีม อ่าทีนี้ของของก็ยังคงเป็นเซตประจำตัวของ Sunday ครับ สี่ ชิ้นตัวนี้นะและต้องทำความเร็วให้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ย้ำอีกครั้งหนึ่งความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่งมันจะยากตรงที่ว่าตัว Sunday เนี่ยไม่ได้มี trace ในการ เพิ่ม speed ฟรีๆให้กับตัวเองเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ดังนั้นคุณต้องพึ่งของล้วนๆ แกนกลางผมแนะนำเป็นลูชาก้า เนื่องจากว่ามีตัวช่วยรีพลังงานและให้ เอ ที เค เพื่อนอ่ะจริงๆล่ะ เอ ที เค เพื่อน เอ ที เค กระจายให้เพื่อนหรือว่า ตัวละครซ้ายสุดเนี่ยมันไม่ได้ใช้กับ Blade ก็จริงแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้อะไรเลยถูกต้องปะเออใช่ไหม หรือถ้าใครอยากที่จะ ไม่อยากใช้ตัวนี้ไปใช้เซตนี้ก็ได้ครับเซตตัวของตัวเนี้ย ซอเซอร์ <laughs> ผมเรียกว่าเซตซอเซอร์อ่ะเออตัวเนี้ยที่มันจะช่วยเรื่องของ Effect Resist แล้วก็เรื่องของ Crit Damage สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่ครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ขออย่างเดียวคือคุณต้องทำให้ได้ speed หนึ่งร้อยหกสิบนะ speed หนึ่งร้อยหกสิบ เลือดนี่อย่าเพิ่งสนใจครับ ให้สนใจ speed กับ crit damage ก่อนนะสองอย่างอ่าทีนี้นะเรื่องต่อไปของ Eidolon ล่ะ Eidolon นะครับของ Sunday เนี่ยถ้าหากว่าคุณอยากจะ super premium จริงๆ ให้คุณเปิด อี หนึ่ง Sunday ด้วยครับ ใช่ครับ อี หนึ่ง Sunday เนี่ยจะมีเรื่องของการเจาะเกราะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่าเขาเรียกว่าไม่ได้เจาะอ่ะเขาเรียกว่าเพิกเฉย เพิกเฉยต่อเกราะนะต่อ def ของศัตรู สิบหกเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าเป็นคนที่มี Memo Sprite ก็จะโห สี่สิบ เลยนะ Memo Sprite จะเพิกเฉยต่อเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมาก ทีเนี้ยความน่ากลัวมันอยู่ตรงไหน ความน่ากลัวมันอยู่ตรงที่เพิกเฉยเกราะ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถ boost damage ให้ Blade ของเราไปได้อีกระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เพิกเพิกเฉยต่อเกราะเนี่ยเรียกได้ว่าแม้แต่มอนที่ยังไม่ได้แพ้ลม มาเจอตัวนี้เข้าก็ยังเจ็บนะผมก็เรียกได้ก็ยังเจ็บอยู่ดี อ่าทีนี้ต่อไปนะทริบบี้ครับทริบบี้ทริบบี้เนี่ยเป็นตัวที่เรียกได้ว่าสำคัญมากสำหรับทีม Blade ตัวนี้ เนื่องจากว่าเขาเป็นตัว sup ที่เน้นในตัวตีหมู่ถูกต้องไหม แล้วทำยังไงล่ะ stat stat ทำตามนี้ครับผม speed ห้ามห้ามถึง เก้าสิบห้า crit rate อาจจะอยู่ประมาณ หกสิบแปด แล้วก็แล้วแต่ หกสิบแปด ขึ้นไปอ่ะหรืออาจจะ หกสิบแปด เป๊ะๆก็ได้ crit damage ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมเลยครับ <laughs> crit damage ของผมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เนี่ยถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค หรือใครอยากจะเน้น crit damage ทะลุ สองร้อย ก็ได้ไปดูที่ของครับ ของเนี่ยที่ผมบอกว่า crit damage ทะลุ สองร้อย ได้เพราะว่าถ้าใครอยากจะทำอย่างนั้นก็เปลี่ยนเพื่อเสื้อคลุมเป็น crit damage ก็จะทำให้ crit damage สูงขึ้น แต่ก็อย่างว่าเลยครับ ก็ต้องลุ้นอีกทีว่าจะ crit ไหมเนื่องจากทริปบี้ที่ผมใช้ตอนนี้เป็นทริปบี้ crit หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วยังไงต่อนะครับ ส่วนแกนกลางเนี่ย Energy Recharge คู่กับ เอช พี ลูกแก้วนะ ตัวนี้ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ครับไป balance ระวัง speed ให้ดีครับเซตนี้ คุณจะสามารถเอา crit rate crit damage ได้ แต่คุณต้องระวัง sub-stat speed ไว้ให้ดี อย่าให้มันหลุดมาเยอะ รองเท้าเป็นรองเท้า เอช พี นะครับ เพราะเราไม่ทำ speed อยู่แล้ว อ่ะ ทีนี้เรื่องของ Eidolon Tribby Eidolon Tribby เนี่ย ผมบอกเลยว่า Tribby จะต้องมี อี หนึ่ง ครับ เนื่องจาก Tribby เนี่ยจำเป็นนะจำเป็นและจำเป็นมากๆสำหรับการตีหมู่ของ Blade เวลา Blade ปล่อยชูหูกิฟหรือว่า ulti กันแล้วแต่เนี่ย มันจะเอาคำนวณความเสียหายที่ทำทั้งหมดมาลงเป็น True Damage ใส่ตัวบอสหรือตัวที่มี เอช พี เยอะที่สุดในตอนนั้นก็ส่วนใหญ่ก็บอสนั่นแหละ ซึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบ damage ที่ทำได้ของ Blade ระหว่างมีทิบบี้ อี ศูนย์ กับ อี หนึ่ง เนี่ยต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะครับ ผมบอกเลย เพราะงั้น อี หนึ่ง ทิบบี้จำเป็นจะต้องใช้มากๆในทีมนี้ นะต้องลงทุนหน่อยส่วน Light Cone ครับอย่างที่เห็นครับดันแดนขัดห้าไปครับ ตัวทิบบี้เนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยหิวประจำตัวเท่าไหร่แต่ถ้าใครมีงบก็เปิดไปก็ได้ครับประจำตัวทิบบี้นะแต่ผมแนะนำว่าใช้ได้แดนขัดห้าแก้ขัดไปก่อนก็ได้นะไม่ได้เลวร้ายอะไรนะไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยออกจะดีด้วยซ้ำอ่ะตัวสุดท้ายครับผมเป็นตัวของไฮยาซินไฮยาซินเนี่ยที่คุณต้องมีเลยก็คือนะครับเป็นตัวของ อี หนึ่ง และ เอส หนึ่ง เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมเริ่มจากนี่ก่อนครับ stat stat เนี่ยให้เน้นไปที่ speed เท่านั้นครับ speed ไม่ต้องสนอย่างอื่นเลย เอช พี เอช พี กับ crit damage เนี่ยเอาไว้เป็นเรื่องรองขอเน้น speed ให้เกินสองร้อยให้ได้ก่อนนะผมส่วน Light Cone เนี่ย Light Cone ของไฮยาซินจำเป็นมากๆเนื่องจากว่าเขาจะมีคุณสมบัติในการลดเลือดเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ heal กลับอย่างนี้นะ ดียังไงถามว่าดียังไงคือมันจะไปสัมพันธ์กับชูหูกิฟของ Blade นะครับถ้าหากว่า อะไรนะถ้าหากว่า Blade ได้รับการลดเลือดไม่ว่าจะมากจะน้อย stack ชูหูกิฟเขาจะขึ้นแน่ๆหนึ่ง ไฮยาซินเนี่ยยิ่งใช้ skill ยิ่งทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะทำให้ stack ชูหูกิฟขึ้นเอยขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆใครที่มี อี หก ของ Blade อยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยมันแน่นอนครับถ้าหากว่ามีตัวนี้นะ บอกเลย game changer ชัดๆครับตัวนี้นะผมมั่นใจผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไฮยาซินคือตัว heal ที่เกิดมาเพื่อ sup Blade โดยเฉพาะต้องมี Light Cone นะส่วนไอโดรอนครับไอโดรอนเนี่ยต้องมี อี หนึ่ง ด้วยผมบอกแล้วนะไฮยาซินจะต้องมี อี หนึ่ง เอส หนึ่ง ตามมาตรฐานที่ผมตั้งไว้เพราะว่าอะไรอย่างที่เห็นในนี้ครับเขาบอกว่าเมื่อไฮยาซินใช้ ultimate แล้วเนี่ยจะเพิ่ม Max เอช พี ให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ย้ำว่าทุกคน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ heal ให้อีก แปดเปอร์เซ็นต์ คำนวณจากไฮยาซิน Max เอช พี ตัวนี้ข้อดีมันก็คือตรงนี้ครับเพิ่ม Max เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะทำให้ Blade ของเราจากเลือด แปดพันสามร้อย เด้งขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ่าทีเนี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วมันแล้วมันดียังไงก็คือ scaling ทุกอย่างที่ skill เขาคิดคำนวณครับแทนที่จะไปดึงเอาจากตัวเลข แปดพันสามร้อย เขาก็จะไปดึงจากตัวเลข หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แทนนั่นทำให้ damage ของ Blade ที่ทำออกมาแรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยอย่างเห็นได้ชัดมากๆ เมื่อรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะครับทุกตัวที่มีในนี้นะครับจึงกลายเป็นทีม Blade ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในตอนนี้ และมันสามารถผ่าน End Game ได้ทุกโหมด ทีนี้ จะมีอีก ประสานอีกประมาณสองตัวที่สามารถเล่นกับ Blade ได้แต่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงนะผมก็คือ เป็นตัวของ Sparkle Sparkle นะแล้วก็ เอ็ม ซี Remembrance ซึ่งทั้งสองตัวคุณจะสังเกตว่าผมทำ speed ไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบและ Crit Damage สองร้อย up ทั้งคู่เลย นั่นก็เป็นเพราะว่า ทั้งคู่เป็นประสานนะตรงอันเนี้ยไม่ใช่ประสานหรอกแต่เป็น Remembrance ดึง turn ได้ก็คือมีความสามารถในการดึง turn ได้นั่นแหละครับ และตัวไหนที่ดึง turn ได้ในเกมนี้ควรจะมี speed อยู่ที่หนึ่งร้อยห หกสิบ ตามมาตรฐานของผมนะ ถ้าใครอยากจะเล่นพวก ดี พี เอส กับ Harmony Speed ลบหนึ่งก็แล้วแต่ผมไม่ว่า แต่มาตรฐานของผมเป็นแบบนี้ เนื่องจากว่าผมอะชอบเห็น damage ก้อนใหญ่ๆ ผมไม่ชอบการเห็นตัวละครออก turn เยอะแบบแต่ตีเบาอะออก turn เยอะแต่ตีเบาผมชอบเห็นตัวละครออก turn พอดีพอดี แต่ตีแรงเวอร์วังอลังการ นั่นคือ concept ของผม ทีนี้ตัว Sparkle มันสัมพันธ์ยังไงกับตัว Blade เพราะว่า Blade เนี่ย crit rate ที่สามารถเล่นกับ Sunday แล้ว หนึ่งร้อย หลัง buff แล้วเป็น หนึ่งร้อย ก็คือ หกสิบสี่ หน้าเมนู ส่วนถ้าเล่นกับ Sparkle หรือ อาร์ เอ็ม ซี จะต้องทำเป็น เจ็ดสิบสี่ ซึ่งตอนนี้ผมยังทำไม่ถึงเลยขาดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็ cri ให้อยู่แล้วแหละ ตรงนี้นะครับคือสิ่งที่คุณต้องมานั่งคำนวณว่า ถ้าคุณมี Sparkle อยู่ แล้วคุณอยากจะเอาไปเล่นกับ Blade เนี่ย คุณต้องนะมีประจำตัวด้วยนะ บอกก่อนมีประจำตัวด้วย แล้วก็ speed ต้อง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ crit damage จะต้องเวอร์วังอลังการเป็น สองร้อย เพื่อที่จะกระจายให้เพื่อนได้ดีๆ เนี่ย อาร์ เอ็ม ซี ก็เหมือนกันครับ อาร์ เอ็ม ซี ก็อาจจะดึง turn ยากหน่อย เพราะว่าเขาจะต้องเขาต้องไปพึ่ง mem ถูกต้องไหม แต่ว่า Eidolon อาร์ เอ็ม ซี ที่เป็น อี หนึ่ง เนี่ย ก็คือใครก็ตามที่ได้ mem support ไปก็จะมี crit rate เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือน Sparkle นะครับ มันก็เหมือนกับ Sparkle เลย เพียงแค่ว่าจังหวะดึง turn อาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับ Sparkle หรือ Sunday เพราะว่าเขาต้องรอ Recharge Energy ของ mem ถูกต้องไหม แต่พยายามทำให้ อาร์ เอ็ม ซี สามารถดึง Blade ในหนึ่ง cycle ให้ได้สองครั้ง แค่นั้นเองครับ ทำยังไงก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามใช้ skill กด ulti หรือว่าลุ้นให้ชาวบ้านเข้ามาเข้ามาตบหน้า แล้วอยู่ๆ mem ก็ Energy เต็มเนี่ย ก็ลุ้นให้ได้ว่าหนึ่ง cycle จาก cycle ศูนย์กับหนึ่งเนี่ย ต้องให้ได้ดึงให้ครบรวมกันต้องให้ได้สี่ครั้งแค่นั้นเอง cycle ละสองอ่าประมาณนั้นแหละครับ ก็มีตัวเลือกให้ประมาณนี้นะ อธิบายไปเรียบร้อยละ สั้นๆครับผมวันนี้ไม่ได้ยืดยาวอะไรมากนะ ส่วนคลิปที่ผมเล่นลง End Game ก็ไปหาดูได้นะ ก็ประมาณนี้แหละครับ พี่เบสเราก็สามารถไปต่อได้อีกถามว่าทีมนี้ยังจะอยู่ได้ยาวขนาดไหนได้ patch เมื่อขึ้น สี่จุดศูนย์ ไปแล้ว ผมบอกเลยว่ายังอยู่ได้อีกยาวนะยังอยู่ได้อีกยาวเนื่องจากว่ามันค่อนข้างแรง ผมบอกเลยว่าตอนนี้ทีม Blade ของผมแรงกว่า อาร์เคลอน อี หก สมบูรณ์แบบของผมอีก อาร์เคลอน อี หก ของผมเนี่ย มีทั้งเจียวฉิว มีทั้งสปาร์เคิล มีทั้งตัว sup ดีๆ อย่างเช่น ฟู่ฉวนอะฟู่ฉวน หรือมันจะเป็นตัวของตันเหิงก็ได้ ตันเหิงที่เป็นตันเหิงร่างใหม่อะตัวนั้นก็ยังสามารถใช้ได้ แต่ผมบอกเลยไม่มีทีมไหนใน ส่วนของ เอช พี Scaling ใน ไอ ดี ผมอะจะแรงเท่าทีมนี้แล้วนะทีมอากลายาอันนี้เราไม่พูดกันเพราะว่าทีมอากลายาเนี่ยมันมีไซรีนมีอะไรที่แบบครบองค์ของมันอยู่ละ อันนั้นน่ะ damage แรงกว่าทีม Blade แน่นอนผมมั่นใจ แต่ถ้าหากว่าเรานับกันแค่ เอช พี Scaling ที่ ไอ ดี ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ยแคทโตลิสตอนนี้ยังอาจจะแรงไม่เท่า Blade ด้วยซ้ำเออผมมั่นใจเลยแคทโตลิสจะแบกแรงไม่เท่า Blade ด้วยซ้ำเพราะผมเคยไปนั่งวัดใน เอ็ม โอ ซี มาแล้ว ช้านะครับแคทโตลิสคือความความที่ผมไม่มีประจำตัวด้วยคือมันช้านะดังนั้นก็แล้วแต่ครับทีมนี้คือผมแนะนำไปหมดละ สั้นๆ ง่ายๆ ใครจะไปบิ้วตามก็ตามนั้นเลยครับ เชิญนะอาจจะแพงหน่อยแต่ผมบอกเลยคุ้มค่าแน่นอน หรือใครจะไปลุ้นดูว่า Blade ร่างใหม่ที่จะมาใน patch สี่เขาจะมาเป็นสายไหนก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับ แต่แน่นอนผมจะทำทีม Blade ร่างใหม่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแต่ตอนนี้ผมขอก่อนว่าดองดองเพชรอีกนิดนึงนะไปเปิด Sunday อี หนึ่ง ให้ได้ แล้วก็อาจจะดองต่อไปอีกหลายๆ patch เพื่อไปเปิด Blade ร่างใหม่นะครับ อี สอง เอส หนึ่ง ให้ได้ขอ อี สอง ก่อน เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย patch หลังๆมา game changer อะไรที่เป็น Eidolon ที่มันจะเปลี่ยน gameplay เยอะๆเนี่ยชอบไปอยู่ที่ อี สอง ดังนั้นเราเล็งไว้ก่อนเลยนะเราเล็งเราเก็บเพชรไปเลยนะเออไม่ต้องไม่ต้องรออะไรแล้วนะครับ อาจจะมีเติมอัดด้วยก็แล้วแต่แต่ละคนนะอ่ะปะวันนี้หอมปากหอมคอ สิบเจ็ด นาที บ๊ายบายนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ